ถ้าคุณคิดว่าปลากัดมีแค่สายพันธุ์เลี้ยงสีสดในตู้ คุณกำลังพลาดโลกอีกใบหนึ่ง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสิบปลากัด สายพันธุ์ดั้งเดิม ที่ซ่อนตัวอยู่ในธรรมชาติไทย ตัวจริง เสียงจริง แบบที่หลายคนอาจไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ละชนิดมีเอกลักษณ์ สถานะ และเรื่องราวเฉพาะตัว บอกเลยว่ามีทั้งสวย มีทั้งหายาก และบางชนิดใกล้สูญพันธุ์ อย่าลืมคอมเมนต์ว่าตัวไหนคืออันดับหนึ่งในใจคุณ ชนิดที่หนึ่ง ปลากัดปีนัง เป็นปลากัดป่าดั้งเดิมที่พบในภาคใต้ของไทยและมาเลเซีย โดยมีเอกลักษณ์สำคัญคือ เป็นปลากัดชนิดไม่ก่อหวอด แต่ใช้วิธีอมไข่ในปาก เพื่อเลี้ยงลูกอ่อน ทำให้ต่างจากปลากัดเลี้ยงทั่วไปที่สร้างหวอดเพื่อวางไข่ ลักษณะภายนอกของปลากัดปีนังคือ รูปร่างป้อม ใหญ่ และหัวโต ตัวผู้มีสีน้ำตาลคล้ำ แก้มและเกล็ดเป็นสีฟ้าเหลือบเขียว ส่วนตัวเมียจะมีสีน้ำตาลอ่อนและมีแถบคล้ำพาดตามลำตัว โตเต็มที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร พวกมันมีนิสัยไม่ดุร้าย ชอบอยู่กันเป็นฝูง และอาศัยในลำธารบนภูเขาที่น้ำไหลแรง สภาพแวดล้อมแบบนี้ทำให้การสร้างหวอดไม่เหมาะสม จึงวิวัฒนาการมาใช้การอมไข่แทน ปลากัดปีนังสามารถพบได้ในจังหวัดภาคใต้ เช่น นครศรีธรรมราช ตรัง และสตูล รวมถึงบนเกาะปีนังของมาเลเซีย ซึ่งเป็นที่มาของชื่อสายพันธุ์นี้ ปลากัดชนิดนี้ถือเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ดั้งเดิมที่ยังคงพบได้ในธรรมชาติ และมีความสำคัญต่อการศึกษาวิวัฒนาการของปลากัด รวมถึงการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพในภูมิภาค โดยรวมแล้ว ปลากัดปีนังเป็นปลากัดป่าที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว ทั้งรูปร่าง สีธรรมชาติ และพฤติกรรมการสืบพันธุ์ที่ไม่เหมือนปลากัดเลี้ยง ทำให้เป็นสายพันธุ์ที่ควรค่าแก่การศึกษาและอนุรักษ์อย่างยิ่ง ชนิดที่สอง ปลากัดภาคกลาง คือภาพจำของปลากัดไทยที่คนทั่วโลกรู้จัก ด้วยร่างกายเล็กแต่ทรงพลัง สีสันสดจัด และนิสัยนักสู้ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของสยามมายาวนาน ปัจจุบันปลากัดสายนี้ถูกพัฒนาสายพันธุ์อย่างต่อเนื่อง จนเกิดรูปทรงครีบและเฉดสีหลากหลาย ทั้งแบบฮาล์ฟมูนและสายประกวดที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของไทย ในเชิงวิทยาศาสตร์ ปลากัดภาคกลางอยู่ในสกุล betta ซึ่งกระจายอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดย B splendens คือสายพันธุ์ที่ถูกคัดเลือกและพัฒนาเพื่อการเลี้ยงมากที่สุด ลักษณะเด่นของปลากัดภาคกลางคือ ความยาวราว ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร ตัวผู้มีครีบยาว สีสันจัด โดยเฉพาะเวลาแสดงอาณาเขต อีกทั้งยังมีอวัยวะลาบิรินท์ที่ช่วยให้หายใจจากอากาศได้โดยตรง จึงอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำตื้นนิ่งอย่างนาข้าว หนองน้ำ และบ่อธรรมชาติในภาคกลางได้ดี ปลากัดภาคกลางยังมีพฤติกรรมก่อหวอด ตัวผู้จะสร้างรังฟอง รับไข่และดูแลลูกอ่อนจนแข็งแรง ถือเป็นพฤติกรรมคลาสสิกที่ทำให้สายพันธุ์นี้โดดเด่นกว่ากลุ่มปลากัดที่อมไข่ในปากแบบสายพันธุ์ปีนัง ในด้านวัฒนธรรมและเศรษฐกิจ ปลากัดไทยได้รับการยอมรับเป็นสัตว์ประจำชาติด้านสวยงาม สร้างอุตสาหกรรมสัตว์น้ำสวยงามที่มีมูลค่าสูงทั้งในประเทศและตลาดโลก จากการคัดสี คัดลาย และรูปทรงครีบที่โดดเด่น อย่างไรก็ตาม การอนุรักษ์พันธุ์ป่าก็สำคัญมาก การปล่อยปลากัดเลี้ยงลงธรรมชาติ อาจกระทบความหลากหลายของปลากัดป่าไทย และผู้เลี้ยงควรให้ความสำคัญกับสวัสดิภาพสัตว์ รักษาคุณภาพน้ำ และหลีกเลี่ยงการกระตุ้นให้ต่อสู้อย่างไม่จำเป็น เพื่อให้ปลากัดยังคงเป็นสัตว์สวยงามที่ทรงคุณค่าของไทยต่อไป ชนิดที่สาม ปลากัดอีสาน ถ้าให้นึกถึงปลากัดที่มีเสน่ห์แบบบ้านๆ แต่สวยแบบเหนือความคาดหมาย ปลากัดอีสานคือหนึ่งในนั้น ตัวเล็กแค่ ห้าถึงหก เซนติเมตร แต่เวลาเจอแสงนิดเดียว เกล็ดมันจะสะท้อนเป็นสีเขียวมรกตทั้งตัว เหมือนมีลายเรขาคณิตวิบวับอยู่บนผิวน้ำหนองนาในฤดูฝน ปลาชนิดนี้อยู่ในกลุ่มปลาก่อหวอด ตัวผู้จะค่อยๆทำรังฟองไว้ใต้พุ่มไม้น้ำอย่างใจเย็น พอวางไข่เสร็จก็เป็นพ่อบ้านเต็มตัว คอยเก็บไข่และลูกกลับหวอดตลอด ปลากัดอีสานมีอวัยวะพิเศษที่เรียกว่าลาบิรินทำให้ขึ้นมาฮุบอากาศแล้วอยู่ในน้ำขุ่นน้ำตื้นที่ออกซิเจนต่ำได้สบาย ความสวยของมันก็มีเสน่ห์แบบธรรมชาติจริงๆ ตัวผู้จะสีจัดกว่า ครีบยาวกว่า และเวลาเปิดศึกหรือจีบตัวเมีย สีฟ้าเขียวบนใบแก้มกับครีบจะลุกขึ้นมาแบบเห็นชัดมาก ตัดกับลำตัวสีน้ำตาลเข้มเหมือนงานศิลป์ของธรรมชาติ ส่วนตัวเมียก็จะเรียบร้อยกว่า สีอ่อนกว่า ปลากัดอีสานผูกกับวิถีชาวบ้านมานาน แต่ตอนนี้เจอหลายปัญหา ทั้งถิ่นอาศัยหาย พันธุ์ป่าโดนปนจากสายแฟนซี และคุณภาพน้ำที่แย่ลง การอนุรักษ์จึงสำคัญมาก ไม่ปล่อยปลาสายเลี้ยงลงธรรมชาติ และช่วยกันดูแลแหล่งน้ำให้มีพืชน้ำที่เป็นที่หลบซ่อนของมัน มันอาจเป็นปลาตัวเล็กๆ แต่เรื่องราวและความงามแบบบ้านๆของมัน คือเสน่ห์จริงๆของลุ่มน้ำโขงที่น่าฟัง และน่ารักษาไว้ที่สุดตัวหนึ่งเลยทีเดียว ชนิดที่สี่ ปลากัดป่าภาคใต้ ลองจินตนาการถึงปลาตัวเล็กๆ ที่โดดเด่นด้วยประกายเมทัลลิกสีเขียวฟ้า ตัดกับครีบแดงสดราวกับแสงอาทิตย์ยามเย็น มันคือปลากัดป่าภาคใต้ หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อปลากัดสงบ หนึ่งในปลากัดสายพันธุ์ป่าที่งดงามที่สุดของไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยรูปร่างเรียวยาว ขนาดเพียงราว ห้า เซนติเมตร และครีบหลังที่ค่อนไปด้านท้ายลำตัว มันมีเอกลักษณ์ต่างจากปลากัดที่เราเห็นกันทั่วไป เกล็ดของมันเหลือบแดง น้ำเงิน และสะท้อนประกายเขียวฟ้าเมทัลลิกอย่างสวยงาม โดยเฉพาะหางรูปพระจันทร์เสี้ยว ในธรรมชาติ ปลากัดชนิดนี้ขึ้นชื่อว่าอ่อนโยนกว่าสายพันธุ์อื่น ไม่ได้ก้าวร้าวเท่าปลากัดภาคกลางหรือปลากัดอีสาน และยังสามารถเลี้ยงรวมได้ แม้ยังมีพฤติกรรมแสดงอาณาเขตอยู่บ้าง เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ ตัวผู้จะสร้างรังฟองอย่างประณีตบนผิวน้ำ คอยรับไข่และดูแลลูกอ่อนจนปลอดภัย เป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่งดงามที่สุดของปลากัดป่า ถิ่นอาศัยของมันกระจายตั้งแต่ภาคใต้ของไทย นครศรีธรรมราช สงขลา ไปจนถึงมาเลเซีย และบางพื้นที่ของกัมพูชา ที่มีลำธารและบึงเงียบสงบ น้ำอ่อน และพืชน้ำหนาแน่น ความงดงามของปลากัดป่าภาคใต้ทำให้มันเป็นขวัญใจของนักเลี้ยงทั้งในไทยและต่างประเทศ มาตรฐานประกวดก็เน้นความคมชัดของสี ลายครีบ และประกายเมทัลลิกที่เป็นเอกลักษณ์ หากต้องการเลี้ยง เจ้าตัวนี้ชอบน้ำสะอาดนิ่ง อุณหภูมิอุ่น และที่หลบซ่อนเล็กๆ แค่นี้ก็เพียงพอให้มันแสดงเสน่ห์ธรรมชาติได้เต็มที่ ชนิดที่สี่ ปลากัดหัวโม่ง หรือ betta prima คือภาพแทนของปลากัดสายป่าที่แปลก และต่างจากปลากัดที่เราคุ้นเคยอย่างชัดเจนที่สุด จุดเด่นคือพฤติกรรม พ่อปลาอมไข่ในปาก แทนการสร้างหวอด ทำให้มันกลายเป็นตัวละครสำคัญ ที่ช่วยเปิดมุมมองใหม่ให้เราเห็นความหลากหลายเชิงวิวัฒนาการของปลากัดไทยและอาเซียน รูปร่างของมันเพรียว คล่องตัว โตเต็มที่ราว ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร สีสันเป็นโทนธรรมชาติ น้ำตาลเทาแทรกประกายเขียวฟ้าแบบเมทัลลิก คล้ายชุดพรางของนักซุ่ม ตัวผู้จะสีเข้มและเด่นกว่าเล็กน้อย แต่โดยรวมก็ยังเป็นสไตล์สายป่าที่ครีบสั้น กระชับ พร้อมลุยมากกว่าสายครีบยาวแฟนซีที่เห็นในตลาดเลี้ยงทั่วไป ความพิเศษที่สุดคือ การสืบพันธุ์ เมื่อผสมไข่เสร็จ ตัวผู้จะอมไข่ทั้งหมดไว้ในปากจนลูกปลาว่ายน้ำได้ นี่เป็นการปรับตัวของปลาที่อยู่ในแหล่งน้ำไหลหรือกระเพื่อม ซึ่งหวอดไม่มั่นคง พฤติกรรมนี้เองทำให้ปลากัดหัวโม่งสงบ ระวังตัว แต่ยังมีช่วงกางครีบเร่งประกายให้เห็นเวลาเกี้ยวพาราสีหรือป้องกันอาณาเขต ถิ่นอาศัยของมันพบในภาคตะวันออกของไทย เช่น จันทบุรี และบางพื้นที่ภาคกลาง รวมถึงประเทศเพื่อนบ้าน มักอาศัยในน้ำไหลช้า มีพืชน้ำและรากพืชแน่น เหมาะกับชีวิตแบบซุ่มเงียบของมัน แม้จัดอยู่ในกลุ่มความเสี่ยงต่ำ แต่ก็ยังเผชิญภัยคุกคามจากการสูญเสียถิ่นและการปนเปื้อนพันธุ์จากปลากัดแฟนซี ดังนั้น การเลี้ยงอย่างมีจริยธรรม น้ำสะอาดไหลช้า มีที่หลบ ไม่กระตุ้นให้ต่อสู้ คือสิ่งสำคัญ ปลากัดหัวโม่ง จึงไม่ใช่แค่ปลาอีกชนิดหนึ่ง แต่เป็นตัวแทนเรื่องราววิวัฒนาการของปลากัดสายอมไข่ ที่ช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของปลากัดลึกขึ้นกว่าที่ตาเห็น ชนิดที่หก ปลากัดอมไข่กระบี่ ถ้าพูดถึงปลากัดสายป่าของไทยที่ทั้งสวย ลึกลับ และหายากที่สุดชนิดหนึ่ง ปลากัดอมไข่กระบี่ คือชื่อที่ต้องพูดถึงเลย ปลาตัวเล็กๆที่เหมือนหน้าต่าง เปิดไปสู่โลกน้ำใสท่ามกลางภูเขาหินปูนของจังหวัดกระบี่ สีสันของมันดูสุภาพแต่มีเสน่ห์ สีพื้นน้ำตาลแซมประกายเขียวฟ้าแบบเมทัลลิกเฉพาะจุด ช่วยให้พรางตัวในแอ่งน้ำพุและรากไม้ได้อย่างแนบเนียน จุดเด่นที่สุดคือพฤติกรรมของพ่อปลาที่อมไข่ไว้ในปากตั้งแต่วันแรก จนลูกแข็งแรงพอจะว่ายน้ำเองได้ เป็นกลยุทธ์แทนการทำวอร์ด เพื่อให้รอดในน้ำที่ไหลเอื่อยและไม่นิ่ง ตัวผู้จะเร่งประกายสี กางครีบข่มคู่แข่ง และเกี้ยวพาราสีแบบสงบแต่มั่นใจ ปลากัดชนิดนี้พบได้เฉพาะในกระบี่เท่านั้น และยิ่งทำให้มันอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของถิ่นอาศัย ทั้งการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว การปนเปื้อนพันธุ์จากปลากัดแฟนซี และคุณภาพน้ำที่ผันผวน ทำให้ปลากัดอมไข่กระบี่ ถูกจัดว่าเป็นชนิดเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ในงานอนุรักษ์ร่วมสมัยหลายฉบับ ถ้าใครสนใจเลี้ยง ต้องคำนึงถึงจริยธรรมเป็นพิเศษ น้ำใสไหลช้า ใช้น้ำธรรมชาติของหินปูน มีที่หลบ และอาหารโปรตีนดีๆ เพื่อให้ประกายธรรมชาติโดดเด่น ที่สำคัญที่สุดคือ ไม่จับจากธรรมชาติ และไม่ปล่อยกลับแหล่งน้ำ เพราะปลาตัวเล็กๆชนิดนี้ คือมรดกเฉพาะถิ่นที่เราควรช่วยกันรักษาไว้ให้ยืนยาวที่สุด ชนิดที่ เจ็ด ปลากัดอมไข่สงขลา ลองจินตนาการถึงปลากัดไทยตัวเล็กๆ ที่ดูนิ่งขรึม แต่ซ่อนพลังและความเด็ดเดี่ยวไว้เต็มเปี่ยม นี่แหละคือ ปลากัดอมไข่สงขลา หรือ betta เฟอร์ลอก แขกผู้เงียบสงบจากผืนป่าชื้นของภาคใต้ตอนล่าง รูปร่างเพรียว สีสันพรางตัวน้ำตาลเทา ทว่าพอสะท้อนแสงจะเห็นประกายเขียวฟ้าที่แก้มและลำตัว เหมือนแสงเมทัลลิก แวบวับตามรากไม้ใต้น้ำ แม้ชื่อเฟอร์ลอกจะหมายถึงความดุดัน แต่ในธรรมชาติ พวกมันกลับเป็นปลาที่สงบ ขี้ระแวง และเลือกใช้พลังเฉพาะเวลาต้องปกป้องครอบครัว จุดเด่นที่สุดคือ นิสัยอมไข่ในปากของพ่อปลา หลังผสมพันธุ์ ตัวผู้จะรับไข่ทั้งหมดเข้าไปดูแล ฟักจนลูกแข็งแรงพอจะว่ายน้ำเอง เป็นกลยุทธ์ที่เหมาะกับร่องน้ำไหลช้า หนองพืชแน่น และป่าชุ่มน้ำรอบจังหวัดสงขลา ปลาชนิดนี้เป็นนักพรางตัวชั้นยอด ครีบหลังและครีบก้นมีลายเข้มช่วยกลมกลืนกับเงาพืชน้ำ ตัวผู้มักสีจัดกว่านิดหน่อย แต่ยังคงรูปร่างสั้นกระชับแบบปลาป่า เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ถึงจะเห็นพวกมันกางครีบ แสดงประกายเขียวฟ้าเพื่อข่มคู่แข่งและเกี้ยวพาราสี ถิ่นที่อยู่ของมันกำลังเผชิญความเสี่ยง ทั้งจากการพัฒนาพื้นที่ชุ่มน้ำ คุณภาพน้ำที่เปลี่ยนไป และการปนเปื้อนพันธุกรรมจากปลากัดเลี้ยงที่ถูกปล่อยลงธรรมชาติ การอนุรักษ์จึงสำคัญมาก ต้องรักษาแหล่งน้ำ ห้ามนำปลาเลี้ยงไปปล่อย และสนับสนุนการสำรวจประชากรปลากัดป่า เพื่อให้ปลากัดอมไข่สงขลายังคงอยู่ในธรรมชาติอย่างงดงามต่อไป ชนิดที่ แปด ปลากัดมหาชัย นักสู้ตัวน้อยจากป่าจาก และน้ำกร่อยของลุ่มน้ำท่าจีน ลุ่มน้ำแม่กลอง ผู้คนมักรู้จักปลากัดไทยจากสายภาคกลาง แต่ปลากัดมหาชัยคือเรื่องเล่าที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง มันถือกำเนิดกลางป่าชายเลน เคียงข้างเมืองอุตสาหกรรม และสามารถอยู่รอดในสภาพน้ำกร่อยที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ด้วยสีฟ้าเขียวเมทัลลิกเป็นประกายบนแก้มและลำตัว ตัดกับครีบโทนเข้มแซมแดงหม่น ทำให้มันโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น ยิ่งในช่วงกางครีบหรือแสดงอาณาเขต สีทั้งหมดเหมือนติดไฟ ซึ่งใช้สื่อสารกันในน้ำขุ่นของป่าจากได้อย่างชัดเจน ปลากัดชนิดนี้ถูกประกาศอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบสอง จากงานวิจัยไทยและต่างประเทศที่ยืนยันว่าแตกต่างจากปลากัดภาคกลาง ทั้งทางรูปร่างและพันธุกรรม เป็นปลากัดก่อหวอดคลาสสิก ตัวผู้สร้างรังฟอง รับไข่ ดูแลลูกจนว่ายคล่อง และใช้อวัยวะลาบิรินช่วยหายใจในน้ำที่ออกซิเจนต่ำได้ดี บ้านของมันคือคูคลองน้ำกร่อย พุ่มรากจากที่แน่นทึบ และพื้นที่หลบซ่อนมากมาย ทำให้มันกำลังกลายเป็นสัญลักษณ์ของความยืดหยุ่นของสัตว์ป่าพื้นถิ่น ที่ยังยืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางเมืองและโรงงาน แต่ความอยู่รอดนี้ก็เผชิญความเสี่ยง ทั้งการสูญเสียป่าชายเลน น้ำกร่อยปนเปื้อน และการผสมข้ามกับปลากัดเลี้ยงสายแฟนซี การอนุรักษ์ปลากัดมหาชัยจึงเริ่มตั้งแต่การรักษาป่าจาก ห้ามปล่อยปลากัดเลี้ยงลงธรรมชาติ และร่วมมือกันระหว่างชุมชน นักวิจัย และคนรักปลากัด เพื่อให้สายพันธุ์มหาชัยไม่หายไปจากบ้านของมันเอง ชนิดที่ เก้า ปลากัดช้าง ถ้าพูดถึงปลากัดไทย หลายคนอาจนึกถึงสีจัดๆ หรือครีบพลิ้วๆ แต่ปลากัดช้าง หรือ betta pied คืออีกโลกหนึ่งของปลากัดไทย สายป่าที่พรางตัวเก่ง คล่องตัวสูง และมีเสน่ห์ของความเรียบง่ายแบบธรรมชาติแท้ๆ ปลากัดชนิดนี้ถูกบรรยายครั้งแรกโดยแทนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และตั้งชื่อว่าพาย ตามสัญลักษณ์กรีก ที่สื่อถึงลวดลายและรูปทรงเฉพาะตัวของมัน ปลากัดช้างมีลำตัวเพรียว หัวเรียว ครีบสั้นกระชับ ไม่ได้เน้นโชว์ความหวือหวาเหมือนสายประกวด สีพื้นออกน้ำตาลเทา ตัดด้วยลายเข้มที่เห็นเด่นชัดเวลาแสดงอาณาเขต ตัวโตเต็มวัยก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร ซึ่งเป็นขนาดที่คุ้นเคยสำหรับปลากัดป่าของไทยหลายชนิด สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่น คือพฤติกรรมการสืบพันธุ์แบบอมไข่ในปากหลังผสมพันธุ์ ตัวผู้จะรวบไข่เข้าปาก คุ้มครองจนลูกพร้อมออกว่าย เป็นการปรับตัวต่อแหล่งน้ำไหลช้าและกระเพื่อม ที่ทำให้การทำรังฟองไม่มั่นคง และแน่นอน มันมีอวัยวะลาบิรินเหมือนปลากัดอื่นๆ ช่วยให้ขึ้นมาหายใจเอาอากาศได้โดยตรง ถิ่นอาศัยของมันกระจายอยู่ในลำธาร ร่องน้ำธรรมชาติของไทยที่มีพืชน้ำและรากไม้ให้หลบซ่อน ทำให้มันมีนิสัยค่อนข้างสงบ ขี้ระแวง และไม่ก้าวร้าวนอกฤดูผสมพันธุ์ แต่เหมือนปลากัดป่าหลายชนิด ปลากัดช้างกำลังเผชิญปัญหา ทั้งการสูญเสียถิ่นอาศัย คุณภาพน้ำที่เปลี่ยนไป รวมถึงการปนเปื้อนจากสายพันธุ์เลี้ยงแฟนซีในธรรมชาติ การเลี้ยงอย่างรับผิดชอบจึงสำคัญมาก น้ำสะอาดไหลช้า มีที่หลบ ไม่จับจากธรรมชาติ และไม่ปล่อยกลับลงแหล่งน้ำ ชนิดที่สิบ ลองจินตนาการถึงสมาชิกใหม่ของโลกปลากัดไทย ที่เพิ่งถูกบรรยายทางวิทยาศาสตร์ไม่นานมานี้ นี่แหละคือปลากัดตะวันออก ปลาน้ำจืดรูปร่างเพรียวตัวเล็กจากภาคตะวันออกของไทย ชื่อของมันก็สะท้อนถิ่นกำเนิดชัดเจน คนในวงการเลี้ยงมักเรียกกันติดปากว่า ปลากัดกระบิน ตามแหล่งพบสำคัญในธรรมชาติ ในด้านพฤติกรรม ปลากัดตะวันออก เป็นนักสร้างรังฟองแบบคลาสสิก ตัวผู้จะก่อหวอด รับไข่ และเฝ้าลูกจนแข็งแรงขึ้น อีกทั้งยังมีอวัยวะลาบิรินที่ช่วยให้หายใจรับอากาศได้โดยตรง ทำให้ทนสภาพน้ำออกซิเจนต่ำในหนองและร่องน้ำพืชแน่นได้ดี นิสัยของมันค่อนข้างหวงพื้นที่ โดยเฉพาะช่วงผสมพันธุ์ จึงมักแนะนำให้เลี้ยงเดี่ยว หรือเลือกเพื่อนร่วมตู้ที่สงบมากๆ ถิ่นอาศัยของมันอยู่แถบร่องน้ำไหลช้า หนองพืชน้ำหนาแน่น และคูคลองธรรมชาติในภาคตะวันออก ซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญที่ทำให้นักอนุรักษ์เริ่มให้ความสนใจมากขึ้น และถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มปลากัดป่าของไทย สำหรับการเลี้ยงอย่างมีจริยธรรม ควรจำลองสภาพน้ำที่ใกล้เคียงธรรมชาติ ใช้น้ำสะอาดไหลช้า มีพืชน้ำให้หลบซ่อน และควรรักษาอุณหภูมิและ พี เอช ให้ใกล้เคียงค่ากลาง ที่สำคัญคือไม่ดึงปลาออกจากแหล่งป่า และไม่ปล่อยปลาสายเลี้ยงลงธรรมชาติ เพื่อคงเอกลักษณ์พันธุกรรมของประชากรดั้งเดิม ปลากัดตะวันออกจึงเป็นเสน่ห์ใหม่ของโลกปลากัดไทย ที่ทั้งสวยงาม ละเอียดอ่อน และเต็มไปด้วยเรื่องราวทางธรรมชาติวิทยาที่น่าศึกษาอย่างยิ่ง และนี่คือสิบปลากัดสายพันธุ์ดั้งเดิมจากธรรมชาติของไทย เสน่ห์แท้ๆของปลากัดป่าที่หลายคนอาจไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ละชนิดล้วนมีคุณค่า ทั้งด้านความงาม เรื่องราวทางธรรมชาติ และความสำคัญต่อระบบนิเวศ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ หรืออยากเห็นเราจัดอันดับปลาอื่นๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และช่วยกันบอกต่อความหลากหลายของปลาไปด้วยกัน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ